เอาสองอันได้บ่
สองอันได้
โอ้
แล้วเด้
สวัสดียามค่ำ
อ โดยรอบค่ำๆเนาะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้นี่
เฮ็ดงานบ่หยุดบ่หย่อนเลยนะจุมเฮา
มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยสิกิ้งไปข่อยสิ
ฮะ
มื้อนี้ดีได้มื้อนี้นะ
ต่อก่อน มายาวเลย
ข่อยลึงขึ้นแล้ว
ใช้บอกเทคนิคบัดนี้นะ
ฮะ
จังฮู้ บ่ตอกนี่ยันมื้ออื่นเช้าแม่นะข้อยว่าโอ้
ง่วงกินม่วงบ่
อยาก เรียบร้อยแล้วเด้ข้อยว่า
บ่ต้องใส่นอนส่วนเมื่อดีบ่เจ้า
ยันบ่ส่งเด้เนาะ
นอนแล้วจะว่าเจ็บเป็นหยังจังเนาะ
โอ้เมื่อยปานนี้แล้ววะ เมื่อยปานนี้แล้ววะ
ลูกน้อยให้นี่ไผลุก เมียบ่
ไม่เท่าแล้ววะ
เมียบ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดี และสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่สุคนสบายดีเด้อจานเด้อ
โดยสบายดีบ่ยาวเนาะ
ทาง
โดย
หมู่คู่ว่าลึงตะนางซอยบ่ต้องใส่ก่อนจักม่วนหนึง
สบายดีเด้ อเบิดทุกคน
สบายดีสบายดีเนาะพอดี
ทางกับอาจารย์แล้วก็บ่าวย่าเพื่อนมื้อนี้อยู่
โดยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วยกัน
สบายดีเด้อ
แล้วในระหว่างที่ว่าเฮารอให้ทางปูนมันแห้งพี่น้องก็ค่ำ
โดย
ก็ หลายเติบ
มัน
มืดเลย
ตอนนี้มันแห้งแล้วเนาะมันเฮาไปเบิ่งเสาก็มันแข็งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นมันแห้งแน่เฮาก็เลย แม่น หน่อย
มา
ไป
ไป อ่ะ
มา
เป็นตะกล้องให้นะ
ปิดตากล้องให้อีกแล้ว
โอ้ยคอยสิแบกตะนั่งไปนะ
มา เอาสองอันได้บ่
สองอันได้
เอา เอาสัตว์พี่น้องเลย
อ่ะ
20 เมตรพอดีเนาะ
เลย
พาลุยอีกเลย
พาลุยแล้ว
พาลุยตอนคืนอีกแล้วพี่น้อง
บ่าวไล่พาลุยกลางคืนเลยเนาะจัดหนักจัดเต็มเลยนั่นนี่
ได้เพิ่นให้เพิ่นเอากกม่วงมาปลูกบ่
แม่นเพิ่นเอากกม่วงมายังมาปลูกเลยยันงัวเข้ามากินครับนี่
แม่น ย่านงัวบุเข้าหม่องนี้เนาะ
อ
โอ้ย
เพืราะว่ายามนี้ก็จะปล่อยงัวเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ม
โอ้นี่เด้ต้นม่วงปลูกบ่ยาว นี่
โอ้ใหญ่ไว้ดีเนาะปลูก
ใหญ่ไวแท้นี่เนาะ
ปลูก เว้นนี่เลย
ปลูกแป๊บเดียวใหญ่เลย
เออ ตาย
โอ้จะ จักหน่อยนี่ก็ได้กินแล้วนี่
ม่วงพันธุ์ยังไงนะ
พี่ต้นนี้ก็ได้เนาะ โอ้นี่เด้บ่ยาวเอ้ย เนาะ
ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยลึงตะลาง
โดย คำ ก็บ่ได้คำแห้งที่ลึกได้พี่น้องเนาะมันหักมืด
5 โมง
5 โมงมืดเลย ยามนี่มืดไวอีหลีเหรอ อัน บ่ได้ดึงตัวนั้นต่อมาเลยบ่
หมดแล้วคนนี้เป็นของชาวสแตลแล้วสิลึงไปที่ได้แต่
อ๋อ
เฮาก็มีแต่เกาะแค่นี้แหละอาจารย์
โดย
หรือว่าสแตลยังเอาให้บ่
หึ บ่เฮาก่อใส่ของเจ้าแตวแล้ว
แม่น
ก็สมองนี่เลยติ
แม่นก่อแสดงนะว่าไงกะ
ต่อเนาะ แดนต่อแดน
ใช้ขอนวางใช้ลองมาเคาะตัวนี้ให้มันตรงด้วยนี่เขาจะได้เกาะใส่กันได้
เนาะ
นะ
พอมันหักเอา
สแตว มาเบิ่งนำเด้อนี่เทื่อเพิ่น
อ่า
ญาติซิงเอาแดนได้ เดี๋ยวสิมาบอกกันอีกแล้วเรื่องดินหนึ่งหลอนตอนหญ้านี่
อีกหน่อยเอาอีกเลยดิ
แล้วก็บ่มีปัญหาแล้วว่า
เท็ดตัวไอ้เราออกมาเลยพี่น้อง ฮะเรามาแล้วเฮ้ยบ่อยู่
โอ้เราโคมไฟมา
มาดีเลยบัดนี้
เรา
พร้อมนะ
ฮอดโคมมาหัวสิยอมคนบ่
ดีแล้ว
บ่
มาใส่หัวข่อยพี่
เออคักเลยคักเลย
บ่ดึงดินนี่เนาะบ่ได้ยอมกันเด้
อ่ะถือแป๊บนึงว่าอะไร โดยเบิ่ง
ได้อยู่ว่าบ่ทางใส่
ไปนะ
นี่เขาเอาอะไร เอาอย่างนี้เนาะ
เอา เออได้แล้วสำนักกันเพราะว่าเขาชิช็อตเขา
ก็ได้
แม่บ่อะไร อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บางหัวได้ตรงเลยหัว
สบายดีเด้อสแตลเด้อ
สบายดีชาวแตวเด้
สวัสดียามค่ำ
อ โดยรอบค่ำๆเนาะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้นี่
เฮ็ดงานบ่หยุดบ่หย่อนเลยนะจำเนาะ
มื้อนี้ข่อยสิกิ้งไปข่อยสิต่อ
ฮะ
มื้อนี้ดีได้มื้อนี้นะ
ก่อน มายาวเลย
ข่อยอยู่เป็นกับอาจารย์คนสุดท้ายมื้อนี้
แม่น
หมู่เมื่อเบิดแหละ
บ่ได้ไปนำหมู่เนาะบ่ยาวเนาะ
แม่น
เลยนะ
บ่ได้ไปนำหมู่เพราะว่า
หมู่ไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มี ทาง เอื้อยเพิ่นเนาะแล้วก็
แม่น แม่นแม่น
ทางแม่ เอื้อยบ้านนี่กับแม่เวียงคำเนาะ
โดย แต่ก็มุกขอบใจเพิ่นในไลน์เนาะเพื่อเฮาก็บ่ได้ไปร่วมเพิ่นซ้ำ
โดย เฮาบ่ได้ไปร่วมเพิ่นซ้ำพี่น้องขอบ มุกขอบใจเพิ่น
ขอบมุกขอบใจเพิ่น
ล่วงหน้าเนาะ
ล่วงหน้า
โดย
มาพี่นี่เด้อโคมเด้อ
ใช่ โอ้ยังบ่เห็นหุ่งติ
หาพี่บ่เห็นหุ่งบัดนี้
เออไปทางนั้นบ่ยาวเจ้าเออ เอา จ้องให้บ่ไล่
อ่ะไม่เอาเลย
เพราะว่ากันพี่น้องเอ้ยกันนี่เนาะ
ไอ
งัวมื้อนี้พี่น้องย่านงัวเขาเจ้าปล่อยแล้วย่านมัน
หึ ลูกยังมานอนบ่
มากัดต้นไม้ต้นตออันน้องน้ำฝนเพิ่นเนาะ เราไล่รถจัดเลยมื้อนี้เนาะ
คือว่าบ่ทั้งใส่เป็นหยังก็
เพราะว่าเฮาสิใช้แต่ตอนเว้นปูนมันยังบ่แห้ง
เจ็บแขว
เป็นหยังคือเจ็บแข้ว
จากกัน แบบมันเจ็บแบบปวดแบบ
เจ้าได้
แต่
เจ้าบ่ได้ย่ำหยังบ่
บ่ นี่กิน
ต้นตอ
ยาจัดกินยาดีๆปวดยาเห็นมากินกับบ่เส้นเช้าเลย
เป็นหยังเนาะ
บ่ยาใช้นี่
โดยเอาสาเหตุ
ก็ต้องขอโทษขออภัย
ถึงอันนี้แล้วขึ้นไปนอนเนาะ
เออก็ได้ว่าสิ
กำลังว่าสินอนบ่
เจ็บแขวนอนไว้
เอ อ เอาซะยังไง
ที่ว่าคือในใจอ่ะหัวมันก็มีในต้นไม้เนี่ยก็เรียกว่าลงมาเฮ็ดนี่ก่อน
อืม ใช้ได้บ่ทั้งนั้นน่ะ ได้อยู่บ่ ลืมเปิดไมค์บ่
ลืมเปิดไมค์
แหน่
ฟังดู
ข้อยบอกแล้วว่าจะใช้ไมค์นั่น
เฮ็ด เรียบร้อย
เด้
เด้
เอ้า คือได้อยู่
เจ้าไมค์เจ้าบ่ได้เข้าบ่จ๊ะ
บ่ ข้อยบ่ได้เปิด
บ่ ไมค์บ่เข้าเด้ออาจารย์ นี่ นี่ ไมค์ตัวนี้ ตัวนี้ มันบ่ตัด
เอาแล้ว มันได้แล้วก็บ่ต้องใส่แล้ว
เออ
ใส่เลยนะ ใส่เลยก็ได้บ่
ยันไมค์มันบ่ตัดนี่ สิใส่ให้หยังออกแล้ว
ออกเลยเนาะ
โอ้โห ออกรถกัน
กันไว้เผื่อไกลเกมถึก อันดีคือดีแล้วกลับมาอันบ่ดังนะ
สั่นบ้าๆ โทรศัพท์ก็ได้เนาะ
เราไม่เซลฟี่เนาะ เราก็ได้
ไม่เซลฟี่
บาดเลย
จิบหายบัดนี้
ดังอยู่ได้เพลงนี้เนาะ ลิขสิทธิ์อยู่ได้เพลงนี้
เฮ็ดได้เฮ้ยใช่บัดนี้
เลื่อนไปเปิด
อะไรดอกพี่น้องเอ้ย เว้างามเมานะ
ประตูถ่ายที่เนาะ
อ๋อ เราก็มักม่วนกันเนาะ อ๋อ โดยพี่น้องเนาะ จิมมี่
บ่ปานใดเนาะ พี่น้องเนาะ เสียงมาบ่นั่นปานใด บ่ชัดเจนปานใด ได้อยู่
เจ้าอย่าแล้วอาจารย์เลย เจ้าเฮ็ดหยังให้ข่อยไว้ ปิวซองก็ได้
<laughs> ปิวดอกลิขสิทธิ์ซื่อ
เออ มันต้องรุ่นแฮง รุ่นแบบรุ่นแฮงอีกเนาะ
ต้องรุ่นแฮงเลย
ทางว่ามันทางสิปิวพี่น้องไอ้ซ่องนะ เอ้า จะมีประสบการณ์ได้หรอวะ
มีละ
เออ มวยเราสิดึงเด้ เป็นนิมุนเด้
เพิ่นให้หมุนหมุนหมุน ตอนข้อยซื้อมาแรกๆ ข้อยก็หมุน หมุนบ่เป็น ข้อยก็เฮ็ดอันนั้นเลยข้อย
แบบเฮ็ดสอดเอาเลยสิบ่
แม่น สอดโลด จริงก็เจ้าให้หมุนหมุน มันมีจังหวะมันอยู่
แม่น มีจังหวะหมุนมันอยู่ มีประสบการณ์เทื่อหนึ่งอะเด้เฮา
เออ ซุมเจ้าต่อหาได้
เออ เดี๋ยวมันต้องหมุนไปสิ
หมุนเข้า หมุนเข้า
ใช้บัตรนะ
อ๋อ ดึงออกก่อนนะ
บัดนี้ได้มันสิไปตัวทีบบัดนี้ ครับ เขาได้เขาสองพุทธิเขียนมาอันเดียว ครับ สาวบ้านโพนผาง สาวบ้านโพนผาง
สาวบ้านโพนผางเฮ็ดนี่เนาะ
คนอยู่ เจ้าของเราอันต้นฉบับน่ะ เราอยู่อันนั้นไหน เราอยู่บ้านหนองหอยน่ะ น้องบ้านหนองสีไซน่ะ เคยเห็นตัวจริงเราเพียงใด
งามบ่
งามอยู่เด้ เราเป็นผู้ชายต้นฉบับ
อ๋อ
เรากำลังมาแต่เกี่ยวข้าว
หล่อเลยติ
ฮะ ก็หล่อในนามแบบเพิ่นนะเนาะ ก็คนมีอายุแล้ว
อันนี้ขั้นตอนต่อเนาะพี่น้องคือแบบ
แม่น มันต้องหมุนๆถึงแล้ว
หมุนไปเรื่อยๆ
ลึงวะเพิ่นเฮ็ดกับตาแต๋วนั่นบ่
แม่นบ่
ลึงขึ้นแล้ว
ไผบอกเทคนิคบัดนี้นะ
ฮะ
จังฮู้
กะพากันว่าหมุนๆเอานี่แหล้ว มันตอนนั้นมันได้พลาดเนาะว่าอะไร
เลย
เฮามันเฮ็ดพลาดหนึ่งนะ ได้ลองหมุนเบิ่งก่อน ง่ายๆหนึ่งบัดนี้ มันต้องได้หมุนไปตามรูปทรงมันนี่นะพี่น้อง
ก็เจ้ามีมาให้หยังลวดติ <laughs>
เพิ่นบ่ได้ว่านั่นติ จับดึงเพิ่นเฮ็ดลึงคือนั่นนะ
เออ มันสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ใช่เลย ครับ ครับ
เออ
ได้บ่ หมุนไป สุดแล้วบ่
นั่น
ยังไงอีกแล้วนะ เป็นมือกล้อง รถ จะเป็นอะไรพี่น้องจับกล้องสองอัน
ปวดแขน
จับกล้องให้บ่าวไล่นะ
เรียบร้อย
ได้
เอากล้องตัวนั้นมา เรียบร้อยเนาะ
ได้ เลยโอ้ยไม่ส่งหา
สวยงาม จานนี่
โดย
เล็กตัวนี้ออกก่อน โอเค ปึ๊บ แม่นบ่ได้นี่ ออกก่อน
เอา
ต้นบ่แม่น
แม่นแล้วนี่
ตัวมัดเพิ่นมาบ่
แม่น
ตัวเพิ่นมัดเมียน
ไปพุ่นมัน นี่ก็แม่นได้นี่อาจารย์
ดึงดิ
นี่ก็แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นเก็บไว้
เอาตัวต่อได้นี่ นี่แม่นเบิดนี่
อย่ามันบ่พอเด้ก็จะว่าแล้วนะเออ
พนักงานเหงานอนเลย
โอเค อ่ะเรียบร้อยเนาะ
พนักงานนอนตอกชักอยู่
พุ่นบัดนี้เนาะ
บ่เราต้องใช้คือว่าเจ็บเสียง
เจ็บแข้วจักเป็นหยังเราอยู่ก็เจ็บ
เจ็บแข้ว
แม่นเจ็บเหงือก
เจ็บเหงือกติ
เจ้าบ่ได้ว่าเจ้าว่าบ่ได้แปลงมาจัก
ตอก
เออ
อันจะต่อแล้วบ่พอเท่าไหร่
เกาะไว้แล้วบ่เกาะไว้แล้วบ่
ยัง
เกาะใช่แล้วเกาะใช่นี่แล้วก็ตอกทุบแล้วละ
ก็ใช่
ก็ให้เล็กอ่ะ
แม่น
แต่ก็ทั้งละ
แม่นๆ ตอกแห้งหลายเลยสองหักเลย
นี่ตอก ทบลงมาทางนี้กัน แม่น เอาตัวนี้ช็อตใช่ป่ะนี่ ช็อตใช่ได้บ่
ยัง
นี่
งัดออกก่อนทำไมมันก็
เฮ้ย เฮ้ย มันหมุนได้บ่เบ้อ
นี่
มันไหนวะ
เล็กหมุนได้บ่
แม่น
เอ้า
เด็กมูดีเด็กแทนเลือกมันตื่นเนาะ
เห็นบ่
เล็กเน้นน้อยหนึ่งเนาะแบบว่าเอาเกี่ยวตัวลุ่มก่อนว่าไร เกี่ยวตัวลุ่มก่อน เออ
เดี๋ยวคอยเกลี่ยให้
เออเกี่ยวจับไปก่อนเออ
เออไม่
เกี่ยวจับไปก่อน
ในหมดตัวนี้ก็หมุนนะ
อ๋อเด็กมันหมุนได้เนาะ
หมุนได้
พอต้องใช้ตอกป่ะนี่จับตอก
เอ้าตอกลงไป
อืม เออ
เออ มันสั่นเนาะ
ตัวนี้ไป
ไม่ให้กันสั่นดีบ่จงไม่ให้กันกะ
แทนที่จะเอายาวๆหน่อยเนาะเอาเห็ด
เออ
เอา
ยาวๆแน่วะ
ลงไปนะ
จะแตวแล้วบ่ยัง มันต้องแมปมันต้องแมปอยู่
ภาษาแล้วอะ
อ่ะ มาโลดบาทนี่พี่
อ่ะ
มาตอกพี่ว่าต้องใช้
ไปดึง
ดึกรอบมัน
ดึง เอ๊บเอ๊บเอ้าถึงบ่ถึงบ่
เออพอ
ที่ไหนเนาะ
แม่น
เอาไปทางนั้นแหละเออถูกต้องแล้ว
ทำมีน้ำมักจับอ่ะน้ำมักจับใช่น้ำ
จับนี่ค่อยว่า
นี่พี่จะว่า
ยังน่ะ
ที่ไปด้วย
ได้จะไป
เล็กมันแข็งบ่
แห้งแล้วแห้งแล้วเออ
เอ้าอยู่แล้วนะ
พอพอ ลุ่มเอาตะข่ายเออนั่นแหละได้การแล้ว บ่ตอกนี่ยันมาเอิ้นเช้าแม่นะเพราะว่าโอ้
งัวกินม่วงบ่
อยาก เรียบร้อยแล้วเด้เพราะว่า
บ่ต้องใส่นอนส่วนเมื่อดีบ่เจ้า
ยันบ่ส่งเด้เนาะ
นอนแล้วจะว่าเจ็บเป็นหยังจังเนาะ
เมื่อยปานนี้แล้ววะ เมื่อยปานนี้แล้ววะ
ลูกน้อยให้นี่ไผลุก เมียบ่
เนี่ย
ไม่เท่าแล้ววะ
เมียบ่
เนี่ย
เมียก็ไม่เฒ่าแล้วเนาะเมียมาไม่เฒ่า
ตอนนั้นเมียเนี่ย ไม่เท่าเราหูดิ้นเนาะถ้ามาพูดเล่า
ไปต่อเขาท้อง ไม่เฒ่าบ่เมื่อติ
ไม่เท่าว่ามันน่ะหายนี่เลยเราจะหู ตึงฮะ
อ่า เอาละ
มีน้ำมักจับใส่น้ำมักจับเนาะ
แม่น ทำ
นี่คัก
น้ำจับมันก็สิคักแบบนึง พอมันก็สิ
สายลุยสมชื่อว่าสายลุยอันนี้
แม่นแต่น้ำมักจับมันก็สิบ่ยานพี่น้องเอ้ย
เนาะ ลุยแล้ว บ่ได้ ว่าเด็กปานใดได้
บ่เลิก ค่ะมันมืดซื่อพี่น้องเอ้ย6
หากัน
โมงประมาณนี้แหละ6 โมงฮอดบ่ฮอดจัก
ประมาณ 6 โมง
โอ้6 โมง 9 นาที
โอ้ย มืดสักทุ่มหนึ่งติ
<laughs> นึกว่า2 ทุ่มพู้นแหล้ว
แม่น อืม
ดึกจุเนาะ เด็กประชันนั่น
มันอยาก มันอยากไหลเด้
ได้ละ
อ๋อได้แล้วได้แล้วไปต่อบาน
ละ
โอ้ งามเลยบานนี้เนาะ
โอ้เหยียบต่อแล้วบัด
สาวแต้วยิ้มไปเปื่อยโผทางนั้น
เฮ้ยนะ
<laughs> เอาลูกอยู่
บ่ เอาไปเนาะจ้างเจ้าก็ออกมาบ่ได้บาดทางนี้ มันขังไปเบิดเลย
บ่ได้
บ่ได้บาด ถอดแต่มือสอดกับแป้งบ่ได้เนาะ
เลย บ่ได้
พอซื้อไว้พี่น้องเอ้ยปลูกผักข้างปลูกชักปลูกหญ้าเนาะ
หายแล้วทางนี้ก็
หายซะดี เฮ้ย <laughs> ปั๊บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นข้างล่างก่อน
มื้ออื่นน่าสิแล้ว
เนาะ
ฟังนี่จ้ะ
เพราะว่า มันบ่แห้งนะเด้พี่น้องเอ้ยเนาะปูนมัน
โดย แม่นคันมันบ่แห้งนี่ก็
เวลาเราเทมันบ่แห้งมันก็สิ
เฮาดึงมันก็
ต้นมันก็สิโค่น
แม่น
ถอน มันก็สิ เทไปเลยแหละ
เบอร์นี่แหละสิให้เรา นั่นพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดให้แล้วเบิดปืนเขาเฮ็ดไปแล้วเรา
ไปก่อน นี่ไปก่อน
พอเราก็เฮ็ดผู้เดียวแล้ว
แม่น
มา
หึ เจ้าเฮ็ดอยู่บ่ซะ
อย่าว่าเอาเลยติเอาเรา
อย่าว่าอะไร
ไปก็ช่อยแล้วเลยติ
ข้อยเสียใจได้
ตอนก็ไม่ได้คนแหละ
เออพอเราเฮ็ดเราก็เฮ็ดกับบ่ไรเป็นบางคราวเนาะ
เป็นแหละที่ได้ก็ไม่ได้อะ
มันเหยียบน้ำเด้ออาจารย์เด้อมีน้ำเด้อนี่นะ
โอ้แม่นแล้ว
น้ำห้างนะ
น้ำห่างๆบ่
บ่ซั่นบ่ซี่ซะเฮาออกไปก่อนนะเฮานะ
ฮะ
ยันเหยียบ อ่ะพี่น้องเอ้ย
อ่า
โอ้ประตูนี่มักม่วนเนาะ
อืม มักม่วนเลยหยังวะ
ดึกๆเออโลเปิดเลย
เลิกแล้วก็เปิดบ่
พอแล้วดึงฮอดหันแล้วก็พอแล้วบ่ไร
อืม
มื้ออื่นจึงดึง
นี่แหละพี่น้องก็ยันงัวมากินนี่แหละ ผมก้นง่วงอย่างเรา
แม่นโอเค
เลยมันกระเทินว่าสิจังไดเฮาก็สิลึก
บ่เรียบร้อยบ่นี่
น้ำบ่
ดังขึ้นเลย
ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
เออ
บ่
ส่วนมากเพลงลาวนั่นอยากยาก เพลงที่น่ากลัวนั่น ฝรั่ง เพลงไทยเพลงเวียด
เพลงไทย ค่ายใหญ่ๆเด้เขาเจ้าจดลิขสิทธิ์
เออ เพลงเวียดนี่ข้อยเคยโหลดมาแล้วร้องสดยังบ่ได้วะ
คือกันยังบ่ได้ติ
แม่น
บ่ได้ ลิขสิทธิ์มาเลย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้บ่เรื่องเพลงติดลิขสิทธิ์เพอตู้เราเปิดเพลงอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มักม่วนเนาะตู้คำน่ะ
โอ้ตู้ขายที่
อืมตู้ใจดีติ
แม่นไผ่ห่อไผ่ขี้ห่อทอง
แม่น
เอ้าไผ่ขี้ห่อทองแล้วเราสิถอนลักหัวอาจารย์
อ่า
ลักหัวอันตัวไหนเฮือนเราล่ะ แล้วเราสิยับเข้ามา
อ่า
แล้วเราสิให้อันโตอันลักตัวลักหัวมันสิเราสิให้เป็นของรัฐของหลวงเลยบัดนี้
โอ้นั่นแหละ
ฮะเรายับให้เลยก็บ่ต้องใจคนเนาะ เราสิเอาแลนนี่ตรงกับ
อ่า
อันหัวของชาวแถวเลยบัดนี้
อ่า
เป็นอันนั้น เราก็ เออ ตา
โอ
ตะ
้
ฮึบ
อ๊บอ๊บ
ฮึบ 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 อ้า เอาเลย
ถือข้างมาไล่นี่
หึ
สวยเลยเนาะ
หล่อน เนาะ
มื้ออื่นเนี่ยบ่เห็นหน้าแล้วเด้อนี่
เออว่าแต่มื้ออื่นแหละ มื้อนี้ก็สิรอดบ่
สิได้มื้อเติบอยู่ติ ได้แล้วได้แล้ว
จุดเล็กใหญ่ก็ใหญ่เนาะ
ตอกโป๊ะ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 ลุดตุ๊บถึงปากอะไร
คือในคลิปบ่ ที่ว่าตอกอิหยังก็ตอกค้อนนี่แหละแล้วมันรถจะหัวกันนะ
โอ้โห ว่าแต่หยอดเนาะ
เอ้า
พี่น้องเอ้ยได้ ไกลเลยเนาะ บิดแล้วบาด
แม่น
เห็น ต้นมะม่วงฝั่งตรงข้ามบ่ยาว
หึ
ขอเลยขอเลย
อ๋อ
ข้อยอยากได้อยู่เสาอันเสาดินนะ เพื่อนข่อยมันล่มมาเลยอันไม้ อันน่ะเสาไม้
อืม
คือกันนะข่อยก็
คือกันข้อยก็ น่ะ <laughs> คือกันเบิดนะ มานำกันนี่ เอ้า
แต่ตะนางยังได้แต่ข้างเดียวอะ
ข่อยก็ยังเว้าอยู่
กำลังหาเงินอยู่
หาเงินอยู่ข่อยก็ยังเว้าอยู่
ล่มบ่แล้วได้หม่องแดนต่อแดนน่ะ
เห็นบ่มา เจ้ากลายไปกลายมาอยู่แต่ละมื้อนะ สิมันสิล่มหมดเบิดเลย ลักหัวกะพวกกินจนเบิดเลย
ม่งได้บ่หยัง
จักข่อยสิบอกเจ้าจั่งใดเนาะบ้านเจริญสุขเจ้าจักอยู่บ่ เลยลงหมอกลุ่มขึ้นมานะ
อยู่ เจริญสุข ติดทางเลย
ติดทางเขาแล้ว
เพื่อนก่อดังเดียวในให้หน้าจ้ะ
เออ นั่นแหละ
ยังบ่ได้ทาสีเด้
นั่นแหละ ให้หน้าบ่สามบ่แม่นให้หน้าติเนาะอาจารย์
บ่แม่นบ่
ที่ว่าดม เพื่อนที่มีกงม่วงลงมานะ
ตอนได้เฮ้ยปะมีนะ
บ่จักบาท
แม่นบ่วะ
ตรงข้ามอันตรงข้ามกับห้านปิ้งแบ่นะ ห้านเฮือนข่อยโอ้ม่วนนะเฮือนข่อยมักม่วนกว่านี้อีกเฮือนข่อยนะสองห้านหัว
บ่ได้เว้าติ
เออ
แต่ละมื้อ
ขับมานี่บ่ว่าประตูนี่เป็นร่อง ไปจักแหลนไปจักกันลูกทุ่งมีวัด
โอ้เย็นแท้นี่
เนาะเย็นแฮงดี
อ๋อตบ่ไล่ยันบ้าน้ำบ่จัก
เขายังว่าสิกินแทนเอา
กินแทน
เซ็นได้บ่ ที่นี่ได้บ่
ติดหนีไว้
บ่ได้เว้าแต่บ่ไล่แหละ ข่อยก็คือกันก็บ่จักว่ายาวคือกันบ่จัก
สิไปกินแทนคือกันจักติ
หึ
ว่ายาวก็คือกันบ่จักวะ
เออ คือกันแล้วข่อยก็
ยามหนาวแล้วข่อยเป็นอันนี้แล้วข่อย
เดี๋ยวเอาเนาะแต่ ละมาแต่เช้าแล้วยังไม่ได้อ่ะ
บ่อันนั้นน่ะเราบ่ได้ตั้งใจนะ เนาะ เราบ่ได้ตั้งใจว่าสิบ่อัพนะ มันมีไดบ่ได้เอ้ยมึงมีได้มื้อใดที่เรานอนตื่นสวยนะ
แม่นนะ แม่นดีแล้ว
เรานอนลืมตื่นนะบัดหมู่มาก่อนบัดนี้
แม่นอะไร
บัดสิอาบก็ได้อยู่มันก็คนเฮาเองนะ แต่ว่าเฮาบัด โอ้ หมู่มาฮับเฮาเลย ยังสิให้หมู่ถ่าอยู่นะ มัน
มันก็เฮาเกรงใจหมู่เนาะ
เออ คือสิโพดโพดนะ มันทันแข็งแล้ววะตัวนี้ ตัวอะไร
ยังบ่แก่นดอกว่าไรเอ้ย
ไว้ก่อนก็ได้
เออ มื้ออื่นเช้าจังว่ากันตอนนั้นน่ะ
แม่นบ่
เออ
เอาเกาะไว้ซื่อๆก็ได้ฮะ
เออ ยังคุยอยู่เด้อฮะ พี่น้องเอ้ย
มันยังสั่นอยู่
โอเค เดี๋ยวตอนเช้ามาต่อก็ได้
เออ
เนาะ
เอา เรียบร้อย บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบคุณขอบใจ
ช่วงค่ำคืน ขอบคุณขอบใจ โดย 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ พักผ่อนนำเจ้าก็คือว่าเจ็บ
เนาะ
อันว่าผู้พี่น้องเอ้ย
ได้ยาวเติบพี่น้องเอ้ย
ยาวเติบได้บ่ไล่เอ้ย
เอา เจ้าจะไปเข้าพุ่นบ่
สองก็พี่น้อง เข้าบ่ได้เด้ทาง
เข้าบ่ได้แล้ว
บ่มีสิทธิ์จะได้บัตรทั้งนั้นน่ะ
กำแพงอ้อมกำแพงไปแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ย เอ้า สละ บัดนี้ก็สิล่ำลากลับเมือปะ เอ้า พี่น้องเอ้ย กับภาพมืดๆนี่แหละพี่น้อง เราสิมาน้ำต่อบ่ อาบน้ำอาบในอยู่นี่เด้อ จ้า อยู่เทิงละบัด
อาบอยู่เทิงนี่แหละ
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงค่ำๆมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ดีเด้ มื้อนี้ข่อยเมือหลังหมู่นี่ <laughs> ปกตินี่ห่วย
เมือก่อนหมู่
ว้าว เมือกลางๆหมู่ เอา ก็ใส่เสื้อใหม่งามแท้มื้อนี้ จะไปกินข้าวบ่ สิไปเที่ยวไส
แกะออกซื่อ
ฮะ
ทันได้อาบน้ำ
ลองเบิ่งบ่ อ๋อ คือจะใส่เสื้อใหม่งามแท้ ปล่อยอยู่
เสื้อแม่
เสื้อแม่
เสื้อมุ่นแม่
เสื้อมุ่นแม่ เอาไว้เบิ่งต่างหน้าเนาะ โดย พี่น้องเอ้ย โดย โดย ยังบ่ได้เลิกเลยพี่น้อง แม่นว่าเลิกได้เลยนะ 6 โมงเลยนี่ <laughs> 6 โมง ธรรมดา 6 โมง
เลิกเนาะ
คือเลิก ยามหนาวมันเป็นอันนี้
มืดไว
บ้านเจ้ายังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อันผู้บ่าวไปนั่งเล่นผู้สาวนะ
ก็มี
มีอยู่บ่ บ่ไร
จักแล้ว ข้อยบ่เคยไป
อ๋อ บ่ อยู่บ้านเจ้า บ่ได้ถามว่าเจ้าเคยไปบ่ เจ้าเคยเห็นบ่นะ
ข้อยบ่เคยเห็น
อ๋อ
มาได้จักครั้งแล้วนี่
คือมื้อนี้มีแต่นัดกันไปฮ้านเนาะ
โคมไฟคืน โดย ขอบใจหลายๆ เนาะ
นี่นัดไปฮ้านเบียร์แล้วติ
โดย
อ่ะ โอเคพี่น้อง
ป้าชายไม่ใช่จะเอาเมือป้าได้วันนี้เด้อ ป้า มื้อเจอกันใหม่เนาะ โดย โดย พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮง ไปพี่น้องเอ้ย
ไป โอเค พี่น้องเอ้ย พ้อๆ กับบ่ยาวในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ